เหมาซาลาเปาทั้งคันรถแจกแขกในงานบุญใหญ่ วันนี้ลูกค้าเจ้าภาพของเราก็ได้สั่งตี๋เล็กซาลาเปามาแจกแขกในงานบวชเพื่อเสิร์ฟซาลาเปาไส้แน่นๆร้อนๆกับขนมจีบเนื้อล้นๆและยังมีกาแฟหอมๆที่เราเตรียมมาเพิ่มความสดชื่นให้กับแขกในงานด้วยตั้งแต่ช่วงเช้าแขกในงานต่างแวะมากินซาลาเปาแบบไม่ขาดสายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างพูดเหมือนกันว่า
อร่อย อร่อยค่ะ
ประทับใจมาก
ส่วนตัวเนี่ยชอบซาลาเปาของตี๋เล็กค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแป้งเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ไส้เนี่ยให้แบบพอดีกันแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆค่ะ
เมื่อกี้เธอกินรสอะไร
สามก๊ก
เฮ้ย
สามครับ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เออ อร่อยค่ะพี่
อร่อยจริง
กระเทียมเจียวก็อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ อยากให้ลองมาทานกัน ร้านชื่อว่า ตี๋เล็ก ถูกแล้ว
ไม่น่าเชื่อซาลาเปาและขนมจีบหมดเกลี้ยงก่อนที่พิธีจะจบบอกเลยว่าเราดีใจกันมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความประทับใจครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ไว้ใจตี๋เล็กซาลาเปาให้ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญครั้งนี้
ใช้บริการมานานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ทานง่ายร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแขกน่าจะชอบด้วยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบรับได้ดีกว่าข้าวต้มอีกมั้งคะเนี่ยวันเนี้ย
เราสัญญาว่าเราจะส่งมอบความอร่อยและบริการที่ดีที่สุดในทุกๆงานสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดเบรกที่พร้อมส่งมอบความสุขและความประทับใจและยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายอย่าลืมติดต่อมาหาเราที่ตี๋เล็กซาลาเปานะครับ